สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและผู้ที่จะศึกษาเกี่ยวกับพระเครื่องหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ตอนนี้เรายังอยู่กันที่พิมพ์นิยมนะครับ ยังไม่ไปจากพิมพ์นิยมนะครับ มาเรียนรู้รายละเอียดนะครับ ที่สังเกต ง่ายๆนะครับ ด้วยตาเปล่านะครับ ให้สังเกตลักษณะในการติด ช่อชนวนนะครับนี่ครับติดช่อชนวน นี่ครับ ที่เป็นทรงกลมนะครับ นี่ครับ ที่เป็นทรงกลมนะครับ คือก้านชนวนครับ ส่วนที่เลยออกมานี่ครับ เป็นรอยปลิ้นนะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วเวลาจะ ติดช่อชนวนนะครับ จะต้องใช้ ก้นกับ เนี่ยช่อชนวนนะครับ ไปจิ้มที่ไฟด้วยความร้อนครับ แล้วก็ ติดนะครับเป็นการติดชนวนก็เสียบลงไปตรงๆนะครับพอเสียบลงไปตรงๆนะครับ ลักษณะการเสียบเนี่ย เทียนที่อ่อนนะครับ เวลาชนกันมันจะปลิ้นออกนะครับเนี่ยปลิ้นออกด้านขอบด้านข้างของ ขอบชนวนเห็นได้ชัดนะครับ และเมื่อ ฐานนะครับฐาน จี้ไฟแล้วนะครับเราจะมาสังเกตนะครับพอจี้ไฟปุ๊บเนี่ยขอบฐานที่ ยังเป็นเหลี่ยมนะครับเป็นเหลี่ยมตรงๆนะครับคือช่างแกะหุ่นเทียนเนี่ยเขาจะแกะตรงๆนะครับ คือตรง นะฮะ เป็นฐานเขียงที่ตรงเนี่ยได้ฉากเลยครับ พอไปจี้กับไฟนะครับ เทียนเมื่อโดนไฟมันจะ ให้ตัวอ่อนแล้วก็ปิ้นขึ้นจากด้านล่างมาด้านบนนะครับ จะมองเห็นเป็นสองขอบนะครับ เป็นสองขอบให้เห็นนะครับ แต่บางองค์จะมีการตกแต่ง ด้วยตะไบโดยช่าง จะแทงตะไบนะครับแทงตะไบนะครับเอาขอบล่างเนี่ยที่ปิ้นขึ้นมาเนี่ย ให้หายไปแต่เราก็ยังพอสังเกตได้นะครับ ว่ารอยปิ้นจากล่างขึ้นบนเนี่ยจะเห็นขอบนะครับจะเห็นขอบ นะครับเห็นขอบ ลักษณะเป็นสองชั้นนะครับเนี่ยครับจากล่างปิ้นขึ้นมาข้างบนนะจะเห็นนะครับ บางองค์ก็มีรอบ บางองค์ก็ไม่รอบนะครับบางองค์ก็จี้มุมใดมุมหนึ่งนะครับ ก็คือไม่เสมอไปจะต้องรอบเสมอไปนะครับ และอีก หนึ่งอย่าง ที่วงการเซียนเขาเรียกว่า ตาพระอินทร์นะครับ นี่ครับ ตาพระอินทร์ตรงนี้นะฮะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเส้นจีวรนะครับนี่ครับแนวเฉียงเนี่ยช่าง เขาจะแกะนะครับ แกะนะครับเนี่ยแกะแนวเฉียงนะครับปาดลงมานะครับนี่ครับ คือเป็นการแกะจีวรนะครับ แต่เขาก็จะปาดทั้งหมดทั้ง3ช่องเลยครับ นะครับเป็นร่องจีวร แต่อุบัติเหตุตรงนี้นะครับช่างเนี่ยอาจจะใช้ปลายไม้เนียนนะครับควักเว้าเข้าไปในหลุมนะครับเว้าเข้าไป พอถอดพิมพ์ออกมานะครับใส่เทียนออกไปนี่แหละ เวลาช่างดึงพิมพ์ออกอ่ะพิมพ์ที่ประกบกันทั้งสองซีกนะครับถ้าดึงออกปุ๊บเนี่ย ตุ่มที่มันชอนเข้าไปด้านในของร่องจีวรนะครับ จะดึงนะครับดึงลังจีวรให้สะดุ้งขึ้นมานะครับนี่ครับถ้าเรามองด้านข้างเนี่ยนะจะเห็นร่องรอยสะดุ้งนิดๆนะครับ นี่ครับเงิงหน่อยๆนะฮะ ภาษาภาคกลางบ้านผมก็จะเรียกว่าเงิงนะครับเงิงหรือสะดุ้งขึ้นมานะครับเป็นลักษณะถ้ามองตรงๆก็จะเหมือน เปลือกตานะครับที่เขาเรียกว่าตาที่สามอะไรเนี่ยครับ แต่อันนี้ก็คือหนึ่งบางครั้งก็ไม่จำเป็นนะครับไม่ว่าพิมพ์ A หรือพิมพ์ B อะไรก็แล้วแต่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจาก เส้นจีวรเส้นนี้นะครับ บางองค์ก็ มีน้อยมั่งบางองค์ก็มีเยอะมั่งอยู่ที่หุ่นเทียนนะครับอยู่ที่ช่าง อัดเทียนลงไปแล้วเนี่ย จะเต็มบล็อกของเทียนหรือไม่นะครับถ้าเต็มเส้นก็จะออกยาว ถ้าเทียนแข็งก็จะสะดุ้งนิดๆถ้าเกิดเทียนอ่อนนะครับเทียนอ่อนหรือว่า ยังไม่แข็งนะยังไม่เซ็ตตัวยังนิ่มอยู่เนี่ยบางทีก็อาจจะดึงหลุดออกมาเลยนะครับดึงหลุดออกมาเลยนะครับ อันนี้ให้สังเกตนะครับสังเกตธรรมชาติจาก ดวงตาที่3นะครับเนี่ยครับ ช่างเนี่ยเขาจะแกะเป็นแนวครับเห็นไหมเป็นแนวตรงเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เนี่ยจะระยะเนี่ยจะ balance กันนะครับ เนี่ยสัดส่วนตรงนี้ แต่เวลา ถอดพิมพ์นะครับ ถอดพิมพ์หรือก๊อปปี้เนี่ย ปูนที่ถอดพิมพ์เนี่ย เข้าไปมีตุ่มนะครับมีตุ่มทะแยงเข้าไปที่ แนวของเส้นจีวรนะครับ ครับ เวลาเราถอดพิมพ์ออกดึงออกจากหุ่นเทียนเนี่ย ไอ้ตุ่มตรงเนี้ยมันไปสะดุดนะสะดุดและทำให้ตรงเนี้ย สะดุ้งขึ้นนะครับที่วงการเขาเรียกว่าตาที่3นะครับอันเนี้ย ถ้าหากว่าเป็นงานแฮนด์เมดจริงๆเนี่ยมันจะติด เสมอกันแทบทุกองค์เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับมันก็จะมีน้อยบ้าง เล็กบ้างนะครับวันนี้ เรามาให้ความรู้เกี่ยวกับตาที่3นะครับค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับศึกษากันไปนะครับ ถ้าหากว่าผู้ใดนะครับ รู้แล้วเรียนแล้ว อิ่มแล้วเต็มแก้วแล้วนะครับ ก็พยายามนะครับ ไม่ต้องแวะนะฮะพยายามเลื่อนผ่านออกไปเลยนะครับ อันนี้ ขอบฐานที่เกิดจากธรรมชาติ เมื่อช่างได้ จี้หุ่นเทียนลงกับ แผ่นความร้อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา มาดูกันอีกสักองค์นะครับเพิ่มอีกสักองค์ อันนี้ครับ นี่ครับร่องรอยนะครับร่องรอยของ ขอบฐานที่ปิ้นขึ้นมาครับแต่องค์นี้แต่งแล้วก็ผ่านการใช้มานะครับก็เลือนหายไปบ้างนะครับ เช่นรอยตะไบก็ยังเลือนหายเลยครับก็มีนะครับเลือนหายจนไม่เห็นร่องรอยของตะไบเลย แต่อดเสียไม่ได้ยังไงต้องมีนะครับไม่ตามองค์นะฮะไม่ตามองค์ก็ตามขอบฐาน แต่เราอ่านรหัสของตะไบได้หรือไม่นะครับเบอร์1เบอร์2เบอร์3อะไรก็แล้วแต่นะฮะ เดี๋ยวผมจะมานำเสนอเรื่องตะไบนะครับเรื่องตะไบอีกทีหนึ่งสังเกตยังไงถึงจะรู้ว่าเป็นตะไบหรือรอยหินเจียนะครับ นะครับรอยปิ้นของขอบฐานนะครับนี่ครับจะมีลักษณะ เป็น2ชั้นนะครับแต่นี่ผ่านการใช้เยอะนะครับ ก็รู้สึกว่าจะ มองยากนะแต่ก็ยังมีให้สังเกตนะครับยังมีให้สังเกตนะครับนี่นะครับรอยพับขึ้นมาด้านบนนะครับจากล่างพับขึ้นมาด้านบนนะครับมองเห็นนะครับ เดี๋ยวเราต้องตะแคงดูนะครับนี่ครับ แล้วมาดูตรงที่ผมว่าตาที่3นะครับ นะครับเป็นแนวของเส้นจีวรนะครับ นะครับ นะครับเป็นแนวเฉียงนะครับเป็นแนวเฉียงนะครับ นี่ก็เกิดจากอุบัติเหตุของแม่พิมพ์เหมือนกันนะครับ และนี่อีกองค์นะครับ ให้สังเกต ตาที่3เหมือนกันนะครับ นะครับ แนวเป็นแนวของจีวรนะครับ เฉียง คือจะได้แนวของเขาเรียกไม้เนียนนะครับ เวลาช่างเขาแกะเนี่ยเขาทาบไม้เนียนลงไปนะครับ มันจะเป็นแนวตรงนะครับ แนวตรงนะครับ แนวตรง แต่นี่คืออุบัติเหตุไงที่เกิดเป็นตุ่มจากแม่พิมพ์เนี่ยเข้าไปในซอกนี้ครับ เวลาดึงปุ๊บเนี่ยจะสะดุ้งนะครับสะดุ้งแล้วก็เงยขึ้นนะครับ เนี่ย ลักษณะเป็นคล้ายๆตาที่สามนะครับ อันนี้ที่ผมบอกว่า บางครั้งนะครับ ถ้าเราอ่านธรรมชาติเรามาอ่านตรงนี้ก็ได้นะครับว่า มันติดชัดเพราะอะไรติดไม่ชัดเพราะอะไรนะครับ แล้วขอบฐานด้านล่างนะครับนี่ครับนี่ครับจะเห็นเป็นร่องเป็นแอ่งอยู่นะครับนี่เกิดจากธรรมชาตินะครับผม
มันกินแล้วปวดขี้ใช่ไหมครับ ของกำจะออก
นะครับเห็นเป็นร่องนะครับรอยด้านล่างนะครับรอยเทียนด้านล่างเนี่ย ปีนขึ้นไปตอนติดชนวนครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้นะครับเราจะต้องค่อยๆขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวดูภาพรวมๆอื่นที่จะมานำเสนอยังมีอีกมากมายนะครับที่เกิดจากผิวขององค์พระนะครับเป็นหลุมเป็นบ่อ รอยโพกรอยพุนต่างๆรอยยับรอยย่นนะครับ เดี๋ยวความรู้ตรงนี้เดี๋ยวผมจะมานำเสนอ เพิ่มเติมอีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขสมหวังทุกสิ่งทุกประการเทอญสาธุ ด้วยรักและเคารพ จากอาจารย์เกรียงครับผมสวัสดีครับ